สวัสดีครับ ผมนายจุฬา ทองเรียมครับ จะมาแนะนำวิธีการเล่นกล้ามที่อยู่ในบ้านนะครับ ด้วยดัมเบลคู่เดียว วันนี้ ผมจุฬาจะมาแนะนำท่าดัมเบล row ครับหนึ่งท่านะครับ ท่านี้ก้มประมาณขนาดกับพื้นนะครับ แล้วก็ดึงมาที่เอวเราปึ๊บ ปล่อยต้านปีกลงไปครับ เพื่อให้ปีกเราทำงานเยอะได้เยอะ เป็นประมาณนี้ครับ ตามจำนวนเราครับ ประมาณ 20 ครั้ง หรือ 15 ครั้งก็ได้ ได้ 15 ครั้งนะครับ ท่านี้ถ้ากล้ามเนื้อที่ได้โดยรวมที่พ่วงกับปีกนะครับ ก็จะมี forearm นิดนึงนะครับ เพราะว่าในการที่เราจับดัมเบลมันจะทำให้ออกแรง forearm นิดนึง แต่ว่าหลักๆ แรงปีกของเราจะออกงานแบบเรียกว่าทำงานได้ 100% แล้วก็กล้ามเนื้อปีกตึงดี สวัสดีครับ